ถึงสถานี Ximending🇹🇼 ละ กลับมา Ximending🇹🇼 เพื่อเข้าห้องพักก่อน นี่บรรยากาศบ่ายสองสิบ เอ้ย บ่ายสองยี่สิบเอ็ด ร้านเริ่มเปิดกันละ แตกต่างจากช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ร้านปิดนี่เริ่มเปิดกันแล้ว คนคือแน่นมากตอนนี้ โห แตกต่างจากตอนเช้ามาก สตาร์บัค เกินเลยก็นะ จะเป็นลานกิจกรรม คือซอยมันมีเยอะมากอ่ะ 4-5 แฉกเลยอ่ะ ร้านขายของฝาก อันนี้เดินออกมาจากตลาด Ximending🇹🇼 เรียบร้อย กำลังเดินเข้าที่พัก เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เก็บข้าวเก็บของจัดแจงให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยออกมาใหม่ อากาศตอนเย็นลมมันเริ่มเย็นแล้วอ่ะ คือที่ใส่เป็นเสื้อบางไง แล้วทีนี้หนาว เดี๋ยวจะป่วยเอา อันนี้ก็เดินมาถึงที่พักเรียบร้อย อยู่ข้างบนตรงนี้